ครับผมสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเจอกันนะครับ ไม่ได้เจอกันนานครับว่าผมก็ไปหา ข้อมูลนะครับ หมายถึงโปรแกรมต่างๆนะครับ ก็วันนี้ก็นำโปรแกรมตัวหนึ่งครับมานำเสนอ หลายคนอาจจะรู้จักกันแล้วนะครับ แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ก็ถือว่าใครที่รู้แล้วก็ มีข้อมูลอะไรก็มาพูดคุยกันได้ใต้ คอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับตัวโปรแกรมนี้นะครับ มันเป็นโปรแกรมสำหรับในการ test จอยนะครับ ซึ่งไม่ต้องไปลงอะไรทั้งสิ้นครับ แค่เข้าหน้าเว็บไซต์ของมันนะครับ ซึ่งผมเข้ามาให้ดูละ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใน description นะครับ ใครที่สนใจ ก็ตัวโปรแกรมนี้นะครับ จะเข้าไปที่ตัว ดับเบิลยู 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 ดอท ฮาร์ดแวร์เทสเตอร์ ดอท คอม นะครับ ซึ่งผมจะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ในหน้าจอนะครับ มันจะมี เขียนว่า Hardware Tester Gamepad Tester นะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของ Gamepad Tester นั่นเอง นั่นคือพวกจอยเกมของเรานะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นพวก จี พี ยู Tester นะครับ ก็คือตัว การ์ดจอนะครับ ในการ test จี พี ยู นะครับ อันนี้ก็ สามารถ test ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทั้งตัว Mic Tester ก็คือพวกไมค์ของเรานะครับ นี่ ตอนนี้คือ ไมค์ของผมนะครับที่ใช้อยู่นะครับ ตัวนี้ อ๋อไม่ใช่ ตัวนี้มันอีกตัวหนึ่งอ่า นี่ครับ ตัวนี้ อ่า นี่ครับ เราสามารถจะ test ได้นะครับ ว่าใช้งานได้ยังไง เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคนที่มีความรู้เรื่อง เสียงเรื่องไมค์นี่ สามารถลองมาลอง test ได้เลยนะครับ รวมไปถึงนี่ครับ MIDI Tester นะครับ พวกเครื่องดนตรีนะครับ เสียงดนตรีอะไรพวกนี้ก็สามารถมา test ได้นะครับ ใครที่มีความรู้ตรงนี้ก็สามารถนำมา test ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามา ใช้ตัวโปรแกรมของมันนะครับ ให้เป็นประโยชน์ในการ test Gamepad Tester นะครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่าจอยของเรานั้น เสียหรือเปล่านะครับ มีปัญหาในการใช้งานหรือเปล่า ปุ่มต่างๆ ใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เป็นดังปกติหรือเปล่านะครับ สามารถเอา โปรแกรมตัวนี้ test ได้เบื้องต้นเลยนะครับนะขั้นแรกนะครับ เราก็ต้องต่อสายเข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ต่อสายนะ อาจจะต่อสายเข้าไปในจอยของเรานะครับ อ่า พอต่อแล้วเนี่ยครับ ถ้ามันไม่ขึ้นอะไรก็กดปุ่มอะไรสักปุ่มหนึ่งนะครับ ในจอยเนี่ย ตอนนี้หน้าจอมันขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ อ่า คราวนี้ เราสามารถ test ตัว เนี่ยครับ อันนี้ ได้นะครับ test ได้ทุกปุ่มเลยครับนี่ครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แอล หนึ่ง แอล สอง นะครับ แอล สอง แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับนะครับ นี่ตัวนี้ก็ test ได้ ถ้าอย่างเงี้ยก็คือถ้าตัว จุดศูนย์กลางสีดำนะครับ เนี่ยอยู่หนึ่งอยู่ในจุดศูนย์กลางเนี่ยยังถือว่าจอยเรายังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ แต่บางคนเนี่ยจอยเดินเองเนี่ยภาษาที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับ คือจอยเริ่มเสียแล้วเนี่ย ปุ่มอนาล็อกเนี่ย มันจะโยกครับ มันจะโยกหรือหลุดจากแกนหลุดจาก center ไปนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยไอ้จอยอันนี้ผมเนี่ย เคยเสียมาละ ผมก็ไปซ่อมมาเรียบร้อยละ ซึ่งปุ่มอนาล็อกเนี่ยมันจะ ไม่อยู่ในจุดศูนย์กลางแล้ว มันจะโยกไปทางอื่น มันจะเนี่ยครับ มันมันจะไม่ไม่อยู่ในจุดศูนย์กลางนั่นเองนะครับ ก็สามารถเอามา test ได้เลยนะครับ ใครที่ รู้สึกว่าจอยตัวเองมีปัญหาหรือเปล่านะครับ เนี่ย test ได้ทุกปุ่มเลยครับ ผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า ค่าของมันเนี่ยคือหนึ่ง หนึ่งนี่คือค่าที่ว่าสมบูรณ์หรือเปล่า สำหรับคนที่มี ปุ่มจอยที่เสียนะครับ ลองใช้ test ดูครับ แล้วมาบอกกันหน่อยครับว่าถ้าถ้ามันเสียเนี่ยมันจะขึ้นว่าอะไรนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วผมจะเจอแต่อนาล็อกนะ ยังไม่เจอปุ่มที่ เสียนะครับอ่าอันนี้ อนาล็อกซ้ายผมเนี่ยมีปัญหาแต่ก่อนเนี่ยมันจะไม่ค่อยเข้าศูนย์นะ เห็นไหม เรียกว่ามันไม่ค่อยเข้าศูนย์ แต่มันก็ถือว่ากลับมาอยู่ในสภาพที่ ซ่อมแล้วใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ มันก็สามารถปรับจูนอะไรให้เข้าศูนย์ได้พอสมควรตรงนี้ถือว่า กลับมาใช้งานได้ดีเลย แต่ตอนนี้ก็ เข้า center หมดละนะครับ อ่า นี่ จอย DualSense test ได้ทุกปุ่มนะครับ ลองไป test กันดูนะครับ นี่คือ ช่างที่ใช้ในการซ่อมนะครับ จะนิยมใช้โปรแกรมนี้นะครับ ในการ test ดูว่าตัวจอยของเรามีปุ่มไหนเสียนะครับ อนาล็อกตรงไหนเสียอะไรอย่างเงี้ยครับ เยื้องศูนย์เยื้องไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไว้สำหรับในการ test นะครับผม นอกจากนี้นอกจาก DualSense แล้วนะครับ จอย Xbox ก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบจอย Xbox ให้ดูนะ อ่าผมมีจอย Xbox ไว้ อ่าโอเค เดี๋ยว เรามาใช้จอย Xbox ดูกันนะครับ นี่อันนี้จอย Xbox นะ เสียบเข้าไปเลย เฮ้ยยังไม่เข้า โอเค เข้าละ อ่า มัน detect นะครับ แต่ว่ามันจะขึ้นเป็น player สองนะ เพราะตอนนี้ผมยังไม่ได้ถอด DualSense ออกนะครับ ก็เราแค่คลิกไปที่ player สองนะครับ เนี่ย ด้านด้านบนนะดูที่จอ player หนึ่ง player สองนะครับ ได้ถึงสี่ player นะ สามารถเช็คได้ อ่า ตัว Xbox Controller ของผมก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะ ตัว Analog ยังอยู่ใน center นะครับ มีเยื้องนิดๆหน่อยๆ แต่ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ตรงนี้ เราลองหมุน test ดูครับ นี่ก้านหนึ่งก่อนนะ อ่า อนาล็อกซ้ายก็เริ่มจะรวนละ เริ่มไปแล้วยังไม่ค่อยเข้าศูนย์ แต่ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีปัญหาอะไร ปุ่มต่างๆยังใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ X Y A B นะครับ แล้วก็ปุ่มต่างๆนะครับ ตัวทิศทางบังคับ ตัวนี้ลงซ้ายบนขวานะครับ ลงซ้ายบนขวายังใช้งานได้ปกตินี่ อันนี้คือลักษณะของการ test ที่โปรแกรมมาให้เรา test นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัว DualSense อีกทีนึงนะครับ DualSense อนาล็อกอนาล็อกซ้ายก่อนนะนะ มันจะไม่ค่อย smooth ละ แต่มันก็ยังใช้งานได้นะมันจะแปลกๆหน่อย แต่มันยังใช้งานได้ มันไม่เหมือนอนาล็อกขวานะ มันจะดู smooth กว่า หรือผมหมุนไม่ smooth วะเนี่ยนะ แต่ก็ถือว่าซ่อมมาแล้วใช้งานได้ อ่า ถือว่าใช้ได้เลย นี่ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แอล หนึ่ง แอล สอง นะครับ ตรงนี้ใช้งานได้เลย ทิศทางซ้ายบนขวาล่าง ก็ใช้งานได้ อ่า เนี่ยครับ ก็เป็นโปรแกรมเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากกันนะครับสำหรับคนที่มีปัญหากับจอยตอนนี้ แล้วไม่แน่ใจว่ามันเสียหรือไม่เสียนะ อืม ก็ลองเอาไป test ดูกันกันก่อนครับ ถ้าเสียก็ส่งซ่อมไม่มีปัญหาครับ ร้านให้มีซ่อมเยอะแยะนะครับ ก็ลองไปหาหาดูนะครับผม อ่ะ นี่ไม่มีอะไรนะครับ ทิปมีแค่นี้มาฝากกันแค่นี้แหละสำหรับใครที่ยังไม่รู้เผื่อใครที่รู้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe บอกต่อๆกันไปนะครับ อันนี้เผื่อเป็นประโยชน์กับผู้ใดผู้หนึ่งที่ใช้จอยเล่นเกมนะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ